พระคัมภีร์แนะนำคู่มือในการเลือกคู่ชีวิตด้วย เป็นคู่มือที่เรารักษาคู่ชีวิตยังไงด้วย พระเจ้าทำไมสร้างคู่ชีวิตด้วย เราก็ไม่รู้อะไรเลย เมื่อก่อนแฟนแต่หน้าที่สามีกับภรรยา เดี๋ยวแต่งงานแล้วมีความรับผิดชอบนางขึ้นมา เรามีชีวิตเดียวที่บนโลกนี้ แต่ยังไม่เรียนแล้ว เราก็ไม่รู้อะไรเลย อาจารย์คะ มีคนสงสัยและฝากถามว่า ถ้าจะแต่งงาน แต่ไม่เรียนคู่พระพรได้ไหม เพราะเขามีความคิดเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ คงน่าจะมีคนที่อยากจะแต่งงานกันมั่งนะครับ ผมก็ยินดีและขอพระเจ้าอวยพรในชีวิตคู่นี้นะครับ ถ้าไม่เรียนคู่แต่งงานนะครับ ก็สามารถแต่งได้สิครับ แต่งได้ครับ ทำไม เพราะว่าผู้ใหญ่หนึ่งคนที่รับผิดชอบชีวิตตัวเองนะครับ เขาหลักกันและตั้งใจแต่งงานกัน ใครจะปฏิเสธได้ เพราะว่าชีวิตคนนะครับ ไม่สามารถบังคับได้ พระองค์ให้เรามีเสรีภาพ จำดีๆนะครับ เรามีชีวิตนิรันดร์ เรามีชีวิตที่ยืนยาว ชีวิตที่ไม่ตาย แต่ว่าเราครั้งเดียวที่แต่งงานได้ ครั้งเดียวที่เราทำอะไรได้เพื่อพระเจ้า เราแค่ครั้งเดียวที่เราสร้างความทรงจำได้ชั่วคราวนี้คือช่วงไหนครับ ช่วงที่อยู่บนโลกนี้โดยเฉพาะ แม้ว่าเรามีชีวิตนิรันดร์ แต่เรามีชีวิตเดียวที่บนโลกนี้ แม้ว่าชีวิตเดียวบนโลกนี้เราใช้ชีวิตยังไง เรื่องนี้นะครับมีอิทธิพลต่อตอนที่เราไปสวรรค์ครับ บุคลิกของเราไปอย่างนั้นเลยนะครับ ความทรงจำของเราที่อยู่ที่นี่เอาไปที่นั่นครับ ก็เลยชีวิตบนโลกนี้นะครับ มีคุณค่ามาก อันนี้เป็นความคิดเห็นผมนะครับ ชีวิตตอนที่เราอยู่ที่นี่นะครับ มีคุณค่ามากกว่าตอนไปแผ่นดินสวรรค์ อันนี้เป็นความคิดเห็นผมนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์นะครับ ไม่มีความจำกัด ถาวร มีอะไรก็ทำได้ถาวร ดีกว่าที่นี่ด้วย เรามีความสุขได้เมื่อไปแผ่นดินสวรรค์ ได้รู้ไหมครับ แต่แม้ว่าเราไปสวรรค์ก็ตาม เขาไม่สามารถสร้างความประสบการณ์ที่แผ่นดินโลกนี้ไม่ได้ นี่เป็นโอกาสเดียวชั่วคราวที่เราทำอะไรได้ เพื่อตัวเอง ที่พระเจ้าจัด เพื่อพระเจ้า เพื่อเพื่อนบ้าน แค่ครั้งเดียวที่เราทำอะไรได้กับพวกเขา แค่ครั้งเดียวที่เราพวกเขานำให้ถึงความรอดได้ นี่เป็นครั้งเดียวที่เราคลอดลูกได้ มันสำคัญมาก มีชีวิตนิรันดร์แต่มีชั่วคราวในชีวิตที่บนโลกนี้ จึงผมอยากให้พี่น้องคริสเตียนนะครับใช้ชีวิตที่บนโลกนี้ให้คุ้ม เพราะว่าไปแผ่นดินสวรรค์แล้วมีนิรันดร์ยังไงไม่หายไปแต่ที่นี่นะครับเดียวหายไปก็อยากให้ใช้ชีวิตให้คุ้ม ถ้าอยากจะใช้ชีวิตให้คุ้มนะครับ ที่อยู่ในเวลาจำกัดไหมครับงั้นพี่น้องคริสเตียนนะครับต้องการ3เรื่อง ขัดไม่ได้ที่1พระคำ เมื่อกี้บอกว่ายังไม่เรียนคู่ชีวิตแต่แต่งงานได้ไหมครับข้อสรุปได้ครับได้สิครับ ได้สิครับ พระคำ แล้วที่สองนะครับต้องการอะไรครับพระวิญญาณ พี่น้องคริสเตียนแต่งงานได้ ใครก็ตาม เขาแต่งงานกับคนที่เขารักได้ครับไม่มีปัญหา แต่รู้ไหมครับทั้งคุณพ่อคุณแม่ยายปู่หรือใครก็ตาม ไม่มีใครบังคับให้แต่งงานมาก่อนนะครับพวกเขารักกันและแต่งงานแต่รู้ไหมครับแต่งงานแล้วมีอะไรก่อขึ้น รุ่นที่ยังไม่แต่งงานไม่รู้ว่าแต่งงานแล้วมีอะไรก่อขึ้นตอนนี้เนี่ยรักกันมากโอ้ยเราไม่อยากห่างกันอยากอยู่ด้วยกันอยากจะใช้เวลาเต็มที่กันงั้นรีบแต่งงานดีกว่า ผมก็อยากจะเชียร์ให้รีบแต่งงานแต่ว่า ผมก็อยากให้เขามีความเข้าใจว่าพระคัมภีร์พูดถึงเรื่องแต่งงานได้ยังไง โอเคพระคัมภีร์ แนะนำคู่มือในการเลือกคู่ชีวิตด้วย แล้วก็ในพระคัมภีร์นะครับ พระคัมภีร์เป็นคู่มือที่เรารักษาคู่ชีวิตยังไงด้วย แล้วก็ในพระคัมภีร์นะครับพูดถึงเรื่องนี้ด้วย พระเจ้าทำไมสร้างคู่ชีวิตด้วย งั้นหน้าที่สามีคืออะไรหน้าที่ภรรยาคืออะไรเมื่อก่อนเราเป็นแฟนกัน แต่แต่งงานแล้วนะครับความหมายเปลี่ยนนะครับเมื่อก่อนแฟน แต่หน้าที่สามีกับภรรยา เดี๋ยวแต่งงานแล้วมีความรับผิดชอบนางขึ้นมาแต่ยังไม่เรียนแล้ว เราก็ไม่รู้อะไรเลย พระคำคู่มือชีวิต พระวิญญาณเตือนเราที่สามนะครับมีคริสตจักร คริสตจักรคืออะไร คู่มือคู่อะไรนะการเรียนชั้นเรียนคู่พระพรนะครับคริสตจักรเราเตรียมไว้นะครับทำไมล่ะครับ เพราะว่า เสียใจยังไงเสียใจทำไม ผมก็เสียใจหลายครั้งมา ตอนแรกๆพี่น้องรักกันแต่งงาน แต่หลังๆนะครับเลิกกัน ทะเลาะกัน มีบาดแผลกัน เศร้า แล้วผมก็ตั้งใจศึกษาดู ว่าครอบครัวคืออะไร คู่พระพรคืออะไร สังเกตดูแล้วรู้ว่าอ๋อพระเจ้าสร้างเพื่ออะไร และหน้าที่ผมอะไรหน้าที่ภรรยาอะไร เราเลือกยังไงดีแล้วก็เรามีขั้นตอนไหน ในพระคัมภีร์แนะนำสุดท้ายนี้นะครับเราก็ทำหนังสือเป็น ชั้นเรียนคู่พระพร ไม่เรียนก็แต่งได้ครับ 100% แต่ว่าทำไมเตรียมเรื่องนี้มา เพื่อให้คนที่ยังไม่แต่งงาน มีโอกาสที่พิจารณาดูตัวเองอีกครั้ง ยังไม่แต่งงานมีโอกาสนะครับแต่แต่งงานแล้วนะครับ คือไม่มีสิทธิ์ไม่มีโอกาส ต้องใช้ชีวิตอย่างนี้ไป ก็เลยยังไงพิจารณาดูว่า เราเหมาะจริงๆหรือเปล่า1 ปี มีใครที่คบกันแล้วยังไม่ถึง1 ปี ผมไม่อยากจัดงานแต่งงานให้ ทำไมล่ะครับ อาจารย์ครับ พระคัมภีร์ไม่บอกว่าระยะเวลา เราคบกันมาเท่าไหร่จะแต่งได้ไม่มีครับ ไม่มีครับแต่ว่าเท่าที่ผมพิจารณาดูนะครับ ส่วนใหญ่1 ปีแล้วเริ่มทะเลาะกัน ทำไม1 ปีแล้วเริ่มทะเลาะกันเพราะอะไร เพราะว่าเริ่ม ฮอร์โมนที่อยากรู้จักคนนั้นนะครับหยุดไป ถ้าหยุดไปมีอะไรก่อขึ้น ไม่อยากรู้ เพราะรู้อยู่พูดอะไรเขาจะตอบสนองยังไงรู้หมดละ นี่จะไม่สงสัยละตอนนี้รู้หมดละ ก็จากนั้นไปไม่สงสัยตั้งแต่นั้นไปเริ่มทะเลาะกัน ก็เลยถ้าได้เนี่ย1 ปีขึ้นไปแต่งงานดีกว่า ถ้าต่ำ กำลังพูดถึงเรื่อง ฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนคนเป็นอย่างนั้นฮอร์โมนนั้นเนี่ยผลิตมากที่สุด 1-2 ปี แต่ถ้า 1-2 ปีนะครับ ยังฮอร์โมนผลิตอยู่แต่ทะเลาะกันอย่างหนักมากเลิกกันไปเลิกกันมาเลิกกันไปเลิกกันมา ผมห่วงมากเลยนะครับห่วงมากเพราะว่าเดี๋ยวแต่งงานแล้วฮอร์โมนหยุดเลยนะครับ ฮอร์โมนหยุดเลยงั้นสิ่งที่คุณทำต่อไปก็คือความตั้งใจและความเข้าใจ แต่ยังไม่เรียนรู้ว่าแต่งงานแล้วมีอะไรก่อขึ้น ส่วนใหญ่นะครับแต่งงานแล้ว เจอตารางเวลาคล้ายๆกัน เจอตารางเวลาเจอเรื่องต่างๆ คล้ายๆกันครับ เพราะว่าแต่งงานปุ๊บมีความรับผิดชอบขึ้นมายังไงเมื่อก่อนเราไม่ต้องรับผิดชอบแฟนก็ได้ละ เมื่อก่อนไม่ต้องรับผิดชอบเพื่อนแค่เราช่วยเหลือชั่วคราวแต่แต่งงานแล้วนะครับ ทุกอย่างเป็นของเรา ถ้าเขาใช้อีกแบบหนึ่งงั้นเราสูญเสีย ทันทีเลย แล้วก็ต้องนอนด้วยกันเห็นด้วยกันต้องรับผลด้วยกัน คือ ผมอยากให้เรียนรู้ก่อนเรียนรู้แล้ว โอเคและค่อยแต่งงานไม่สาย สาเหตุที่ยังไม่เรียนรู้เพียงพอสาเหตุที่ยังทบทวนยังไม่ทบทวนดูยังไม่พิสูจน์ แต่ตามฮอร์โมนปัจจุบันนี้และอยากจะรีบแต่งงานทำไม ทำไม แต่งได้พระเจ้าอวยพรผมก็ขอพระเจ้าอวยพรคู่ชีวิตนั้นแต่ พระเจ้าให้คู่มือคือพระคัมภีร์ในการดำเนินชีวิตที่บนโลกนี้ที่มีแต่ครั้งเดียว ที่สองนะครับ พระวิญญาณที่เตือนเรา ที่สามนะครับคริสตจักรที่หนุนใจซึ่งกันและกัน คู่ชีวิตไม่ต้องเรียนก็ได้แต่เราเตรียมชั้นเรียนคู่ชีวิตไว้เพื่อคนที่กำลังจะแต่งงาน เตรียมไว้เพื่อคนที่แต่งงานจริงๆคนที่ยังไม่แต่งงานเนี่ยเราไม่ให้สอนด้วย ทำไมเพราะว่าเขายังไม่เข้าใจแน่นอนไม่มีแฟนสอนทำไม <laughs> อาจารย์ครับไม่มีแฟนครับเรียนทำไมเรียนทำไมเราเนี่ยตั้งใจสอนไว้เพราะว่าเพื่อให้คนนั้นเนี่ย ระยะสุดท้ายที่กำลังจะ เลิกเป็นโสด กำลังจะสร้างคู่ชีวิต เขาต้องใช้ชีวิตด้วยกับคนนั้นจริงๆงั้นก่อนที่เป็นอย่างนั้นเนี่ย ให้ทดสอบดูครั้งสุดท้ายอันนี้เรียกว่าคู่ชีวิตครับจากนั้นไปนะครับ เขาก็รู้ว่าเขาต้องเลือกอะไร บางคนยังไม่รู้ก่อน ไม่พร้อม ไม่ได้คิดว่าจะแต่งงานแล้วเรื่องนี้ก็ก่อขึ้นและแต่งงานก่อนแล้วก็สุดท้ายเจอปัญหานู้นนี่นั่นแล้วเขาเครียดทรมานหรืออะไรอย่างนี้ก็มีบ้างแล้วก็ค่อยปรับตัวกันบ้างก็มีแต่รู้ไหมครับ ตั้งแต่แรกเรารู้ว่ามีอะไรก่อขึ้นแล้วเราทำใจไว้ก่อน เพื่อผู้หญิงคนนี้เนี่ยผมยอมรับข้อเสียเขาได้ทั้งหมด ใช่เรื่องนี้ก่อขึ้นแต่ผมทำใจไว้ผมเนี่ยแบกเรื่องนี้ทั้งหมดอย่างที่พระองค์แบกความอ่อนแอของผมมาผมก็แบก ข้อเสียเขาหมดเลย ทำใจและแต่งงาน มาจากผลของมันนะครับ ความมั่นคงในคู่ชีวิตนั้นครับ เรียนก็ได้ ไม่เรียนก็ได้แต่รู้ไหมครับเพื่อเราผลิต หนังสือคู่ชีวิตนะครับ เราให้หลายคู่ ที่ยังไม่ได้เรียนเรื่องนี้นะครับให้เลิกกันเราไม่ให้เลิกกันแต่มาเจอนู่นเจอนี่ยังไงเกือบตามตารางเวลาคู่ชีวิตแต่ละคู่ครับ เดี๋ยวเจอ แม้ว่าเราสอนหรือไม่สอนก็ตาม เจอครับ <laughs> เจอ ไม่สามารถไม่เจอได้ <laughs> ต้องเจอครับ ก็เลยให้รู้ก่อน มั่นใจก่อน มีหลายคนที่ยังไม่เรียนก่อน และรีบแต่งงานก็มี แต่ถ้าได้ก็อยากให้เรียนเหมือนกันนะครับ อันนี้เรียกว่าความรักของอาจารย์ <laughs> ความห่วงใย อันนี้เรียกว่าความห่วงใย ความห่วงใยมากกว่า ไม่เรียนก็ได้ครับ มันไม่ใช่กฎเกณฑ์ด้วยนะครับ